อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลักลูกหลับนอน
สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ครูชื่อครูสาพัชราอบรม อยู่โรงเรียนอนุบาลทับมาสังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ วันนี้ครูสานะคะจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับโครงการวันสำคัญของชาติ กิจกรรมวันแม่ค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วันแม่แห่งชาติของประเทศไทย ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะเด็กๆ วันที่ 12 สิงหาคม เป็นวันคล้ายพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง พระราชมารดาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ และยังถือเป็นวันที่ระลึกถึงบุญคุณของคุณแม่ในฐานะผู้ให้กำเนิดตัวเรา สัญลักษณ์ประจำวันแม่นั้นคือ ดอกมะลิ เป็นดอกไม้สีขาวที่มีกลิ่นหอม วันแม่แห่งชาตินั้นถือเป็นวันหยุดราชการ โดยจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับวันแม่ตลอดทั้งวัน บ้านเรือนและหน่วยงานต่างๆ จะมีการประดับด้วยธงชาติและธงสัญลักษณ์สก.ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์ที่ด้านหน้าของสถานที่อาคาร ทุกคนจะใช้วันนี้กลับไปเยี่ยมคุณแม่ และพาไปทำบุญ ไปเที่ยว และไปรับประทานอาหารร่วมกันทั้งครอบครัว วันแม่แห่งชาติเป็นวันสำคัญที่เราระลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิด แต่ไม่ได้หมายความว่าวันอื่นๆเราจะไม่ระลึกถึงนะ เพราะเราสามารถที่จะระลึกถึงพระคุณของคุณแม่และทำความดี รวมถึงช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของคุณแม่ได้ตลอดทุกๆวันค่ะ ในวันแม่นะคะ เด็กๆก็นำพวงมาลัยมาไหว้แม่นะคะ ซึ่งถือเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที อันเป็นคุณธรรมยิ่งใหญ่ที่ทุกคนต่างสรรเสริญยกย่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่และความหมายของวันแม่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูสาจะพาเด็กๆไปพูดประโยค เรารักแม่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษกันนะคะ ไปกันค่ะ
เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ฉันรักแม่ อีกรอบนึงค่ะ ฉันรักแม่ ต่อไปเรามาพูดภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ I love mom. I love mom. เด็กๆลองพูดกันดูนะคะ เขียนให้คุณแม่ดูด้วยนะคะเด็กๆ
สนุกไหมคะเด็กๆ วันแม่นะคะ เราสามารถแสดงความรักแม่ได้ทุกวันนะคะ โดยการกอดแม่ค่ะ หอมแก้มแม่และบอกรักแม่ทุกวันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน